ในเช้าวันหนึ่งที่เขียวขจีภูเขาโอบล้อมด้วยหมอกบางๆเสียงลมพลิ้วผ่านยอดไม้ส่งกลิ่นความชื้นและกลิ่นดินเปียกใต้ร่มเงา ตรงเบื้องหน้ารถขนส่งลำเลียงเคลื่อนที่เคลื่อนเข้ามาในฐานลับที่ซ่อนตัวอยู่ริมชายหาดของเกาะในทะเลอันดามัน หรืออาจเป็นฝั่งทะเลอ่าวไทยที่ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้หนาทึบและเถาวัลย์พันรอบเสาเหล็กปูนขนาดใหญ่ บนผิวนายพรานหรือคอนกรีตบดอัดรถลำเลียงโครงเหล็กสีทหารถูกคลุมด้วยผ้าลายพรางและบนฐานเหล็กหลังคายกสูงมีธงชาติไทยสีแดงขาวน้ำเงินโบกสะบัดเบาๆเมื่อลมทะเลพัดมา KD ยี่สิบเอ็ด ถูกยกขึ้นบนแท่นเคลื่อนที่อย่างระมัดระวัง รอกและระบบไฮดรอลิกทำงานเงียบๆสายเคเบิลสีดำสนิทรายละเอียดของโลหะมีริ้วรอยจากการทดสอบมาก่อน แต่ชิ้นส่วนใหม่บางส่วนส่องประกายโลหะเงางามระหว่างแสงแดดที่ลอดผ่านช่องว่างใบไม้ รูปร่างของหัวจรวดเรียวยาวกว่า แปด เมตรเส้นสีเหลืองเล็กๆที่เคยเห็นในสื่อก่อนหน้านี้อาจจางลง หรือถูกกลบออกไปเพื่อปกปิดตัวตนจริง ศูนย์การผลิตอยู่ไม่ไกลจากโรงงานอุตสาหกรรมหนักที่มีปล่องควันต่ำและหลังคาโลหะมีอุปกรณ์ระบายความร้อน ข้างในโรงงานเสียงเครื่องจักรและเครื่องเชื่อมโลหะดังบ้างเงียบบ้างตามจังหวะของงาน ในสายตาของผู้เฝ้ามอง KD ยี่สิบเอ็ด มีขนาดกว้างพอที่จะติดตั้งใต้ปีกเครื่องบินหรือบนแท่นยิงเคลื่อนที่ที่พื้นดินในคลังเก็บอาวุธมีระบบชี้นำด้วย inertial จี พี เอส กล้องตรวจจับความร้อนและอาจมีชั้นฝาป้องกันความร้อนภายนอกเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และระบบสแกนเส้นทาง กลไกภายในประกอบด้วยเครื่องยนต์จรวดแข็งแรงที่ออกแบบมาให้ทนต่อแรงกดอากาศเมื่อเคลื่อนที่ในความเร็วสูงและปลายหัวจรวดอาจทำหน้าที่แตกต่างกันแล้วแต่ภารกิจคือการโจมตีเป้าหมายทางทะเลหรือเป้าหมายบนบก โรงงานผลิตอยู่ในสภาพเครือข่ายที่ถูกปกปิด มีรั้วลวดหนามสูงกล้องวงจรปิดและหอคอยสังเกตการล้อมรอบแสงไฟสว่างจนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเจ้าหน้าที่ที่แต่งกายชุดดำใช้การสื่อสารด้วยวิทยุคลื่นสั้น มีเสียงเครื่องยนต์ดีเซลดังต่ำๆจากยานส่งเสบียงและเมื่อพระอาทิตย์เคลื่อนสูงขึ้นแสงแดดสะท้อนบนผิวโลหะของขีปนาวุธเป็นประกายแวววาว แต่ยังกระจายจุดที่พรางตาด้วยสีเทาน้ำเงินเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับ เมื่อถึงช่วงเย็นหมอกทะเลกลับคลอเลียบริมชายฝั่ง ลมพัดแรงขึ้นคลื่นซัดชายหาดเสียงกระทบหินทรายสร้างความรู้สึกเงียบสงบแต่อย่างมีพลัง KD ยี่สิบเอ็ด ถูกยกขึ้นบนแท่นยิงพร้อมระบบควบคุมการสั่งปล่อย ตั้งแต่การตรวจสอบความรั่วของเชื้อเพลิงภายในท่อ ความแน่นของข้อต่อโลหะไปจนถึงการปรับมุมเอียงของแท่นเพื่อลดแรงต้านอากาศ ทุกอย่างถูกคำนวณและทดสอบหลายรอบเจ้าหน้าที่เครื่องมือสวมหน้ากากกันเสียงเดินผ่านตู้ควบคุมที่มีจอแสดงผลดิจิทัลแสดงพิกัด ความสูงความเร็วลมและมุมทางแบบเรียลไทม์ ความตึงเครียดในบรรยากาศเพิ่มขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า เงาของต้นไม้และเครื่องบินเงียบๆบนพื้นดินยืดยาวฝั่งทะเลฟ้าเข้มสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเตรียมพร้อมสำหรับคำสั่งเดียวที่อาจเปลี่ยนแปลงเส้นทางของสงครามในภูมิภาค ระบบนำทางภายใน เค ดี ยี่สิบเอ็ด เริ่มทำงานตรวจสอบค่าความผิดพลาดของเซ็นเซอร์ ทำการปรับเทียบด้วย จี พี เอส และ Inertial กำลังรอคำสั่งยิงจากศูนย์บัญชาการที่ซ่อนอยู่ ในที่สุดเสียงวิทยุสั้นๆส่งสัญญาณ พร้อม ทุกหน่วยร่วมประสานเจ้าหน้าที่ยกคันโยกเล็กๆแท่นยิงสั่นเล็กน้อยขีปนาวุธ เค ดี ยี่สิบเอ็ด เผยตัวลำดับสุดท้ายใต้แสงไฟแสงไฟเตรียมยิง ฝูงเมฆหนาก่อตัวขึ้นบนฟ้าด้านบน ดวงจันทร์เริ่มเผยเงาบางๆเหนือขอบฟ้าฐานลับที่ซึ่งธงชาติไทยยังคงโบกสะบัดอยู่อย่างเงียบสงบ คำสั่งปล่อยถูกส่งออกไป เพลิงจรวดลุกโชนใต้ฐานขีปนาวุธแสงแดงสว่างวาบทันที เมื่อ เค ดี ยี่สิบเอ็ด หลุดจากแท่นปล่อยชิ้นส่วนโลหะและแรงผลักดันทะยานขึ้นสู่ฟ้าเป็นทางโค้ง ละติจูดและลองจิจูดของเป้าหมายบนบกหรือบนเรือได้รับส่งไปยังระบบนำทาง หัวจรวดยิงทะลุเมฆออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งร่องแสงไฟบนฟ้ารำไรดวงดาวและแสงจันทร์สะท้อนบนพื้นผิวน้ำทะเลใกล้เคียงแต่การเคลื่อนไหวของ เค ดี ยี่สิบเอ็ด ถูกติดตามโดยกล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ความร้อนจากฐานของศัตรู ขณะที่ขีปนาวุธเคลื่อนตัวเข้าสู่ระยะปลายทาง มันเริ่มลดระดับความสูงปรับมุมการเข้าสู่เป้าหมายให้แม่นยำที่สุด ระบบนำทางภายในคำนวณความโก่งของโลก ความเร็วลมแต่ละชั้นในบรรยากาศและแรงความต้านอากาศปลายหัวจรวดออกแบบเป็นวัสดุทนความร้อนสูงเพื่อไม่ละลายเมื่อเจอชั้นบรรยากาศหนาใกล้พื้นโลก เป้าหมายปรากฏในกล้องตรวจจับเป้าหมายอาจเป็นฐานทัพเรือขนาดกลาง หรือโครงสร้างกองทัพบนฝั่งเสียงระเบิดเบาๆเมื่อหัวระเบิดสัมผัสพื้นดินหรือโครงสร้างคอนกรีต มีฝุ่นและเศษซากกระจายออก บางแสงสว่างที่เหลือจากท้องฟ้าร่างเงาของ เค ดี ยี่สิบเอ็ด ยังสะท้อนในแสงที่เหลือก่อนที่มันจะหายไปในความมืด หลังการโจมตีคลื่นเสียงกระเด้งกลับมาจากพื้นดิน เสียงลมเสียงคลื่นทะเลและเสียงนกกลางคืนประสานกัน สายไฟฟ้าหรือสายเคเบิลที่ส่งข้อมูลภาพจากโดรนและกล้องสอดแนมกลับไปยังฐานบัญชาการยังคงทำงานเจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ความสำเร็จว่าหัวระเบิดเข้าตรงจุดที่ตั้งใจหรือไม่ พื้นดินสั่นเล็กน้อยจากแรงระเบิด กลิ่นควันจางๆคลุ้งในอากาศ ความเงียบกลับมาอีกครั้งเพียงชั่วขณะ จนกระทั่งแสงจันทร์สะท้อนบนโลหะของแท่นยิง เค ดี ยี่สิบเอ็ด ที่รอคอยต่อไปและธงชาติไทยยังคงโบกสะบัดในสายลม เสียงคลื่นซัดชายฝั่งราวกับเป็นใบเบิกนำในความมืดที่ปกคลุมฐานลับ